จ้าเอ๋ครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงมือนี่หมานป่ะพ่อ
วันนี้พ่อกับหมาเนี่ยได้ขายไปสองคม
ได้ขายไปสองโคม
แมน
เอาอ่อนมือนี่มันคืออ่อนบ่อยากหูมาได้พอมือนี่
อ่ามันเป็นไดโบผู้ใดก็ให้แต่มันหน่อยมันเลยบ่ฮู้ปานใด นี่
<laughs>
เทิงพอผู้จับพอกับบ่ใจดีจับมันปานใดดอกมือเนี่ย
เป็นยังไงครับพ่อ
เออผู้ใดก็ให้หน่อยแต่ก็เฮาซื้อ
แมนบ่ครับ
ชีวิตนี่มันคือเป็นจังซี่บุหมูหัน
เป็นไงครับพ่อ
ลำบากลำบน ยาก ขันเบ้าซื้อหลายก็บ่มีผู้ซื้อ
ครับ
ขันตั๋วกับพันว่าพอตั๋วปัดไปสืบราคาเก่าได้พันว่าพอตั๋วกิน กะสิเฮ็ดจังไดเนาะ แม่นบ่ซั่นน่ะ
มีการไปสืบราคาเก่าความมาพ่อ
แม่น ตัวนี้ก็ตำเบียดก็ให้พอแสนห้าพันแล้วนี่ก็ได้
เอา ครับ
เออบัดนี้ปันไปถามไปถามไปไปพ่อเจ้าของเก่าเขาว่าขายให้พ่อเสียงเท่าไหร่ขายเก้าห้าพานเครียดให้พ่อว่าพอกำไรหลาย
<laughs>
พานมาขืนพ่อนี่นะ คนคือเป็นอย่างท่านสันดอก
ไปน้ำถามเลยว่าควายตัวนี้ของผู้ใด
โอ้ยผู้ขายให้เฮาก็จะมาบอกตรงแต่สันเดะ
ซื้อมาจากบาท <coughs> เอาพ่อผมพ่อนับแต่ว่าคาไปซื้อควายจักบาทคาแก้มาจักบาทคาแก้ขายจักบาทบันนี้เหลือจักบาทกำไรจักบาท
เนาะ เออ ยังว่าคือเบิ่งกะคักเด้อพี่น้องก็ได้เออผู้เบิ่งพอเสียงอยู่ก็ได้พอเสียงก็บ่ได้กินหลายเด้
แม่นบ่พ่อ
เออ ก็กินแต่ละห้าร้อยแต่ละพันซ้ำนั่นหล่ะบ่ได้กินหลวงกินหลายดอก
แม่นบ่ครับ
มันก็แม่ใหญ่แม่ข่าวเนาะเลยเบิ่งเนี่ย
ครับ แสดงว่าเพิ่นถามว่าสู้ว่าพ่อไปตัวซื้อควายผมนี่พ่อซื้อผมตัวละสี่หมื่น
แมน
พ่อไปขายตัวละหาหมื่นหาเขาเจ้าแล้วว่าซื้อน้ำพ่อพ่อเสียงซื้อผมจักบาทซื้อมาสี่หมื่น
แมน เออเออนั่นล่ะเพิ่นเลยว่าพอกินกำไรหลาย
เพิ่นว่านับว่าไปขนจักบาทคาแน่หนาจักบาท
เออเพิ่นบ่ได้คิดว่าจังซั่น
ขามาขายจักบาทคาขอสนามจักบาทนั่นเนาะพ่อ
เออ เออกระเทินให้พวกเจ้าก็ซื้อเอาแต่เทินมันซะเนาะ เออขายก็ก็สิขายดอกแกไปกับ
เอาพ่อมาที่นี่
อืม
ตัวนี้มันสูงอะไรพ่อควายตัวนี้
ควายตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสามบวก
ก็สี่สิบสามบวก
เอออันนี้ผู้ที่ซื้อเพิ่นมาวัดเบิง
แมนปะครับ
แมนแต่ว่าพอวัดได้ร้อยสี่สิบห้า
แมนบอ
แมน
อันนี้ไม่ต้องไปบอกเรื่องความสูงเรื่องความจะถือฟอง
เออ นั่นล่ะ
เอาสิพ่อควายตัวนี้ผมได้ยินพ่อบอกในอันทูมูบ
เออ
มันเสียงกระจายออกหมดสนามบ้านโคกสีท่องหลังเป็นเองกับควายตัวนี้
ควายตัวเนี้ย
เออ
ที่วางในก็พอกระลืม
เอาคือว่าพันธุกรรมมันมันเห็นหางมันเป็นอย่างพ่อสิ
โอ้ ควายตัวนี้นี่ มันหางดอก
ครับ
พอไปซื้อมานั่นแต่ว่าเขาย้อมหางมันเป็นหางดำ
โอ้
เออบัดนี้พอซื้อมานั่นพอเลยว่ากันควายมูนี่นี่ขันบ่หางดอกมันสิแมนบ่พอเลยไปพีเบิง
ครับ
ไปพีเบิงก็ให้มันย้อมหางไม่หลี
ครับ
แต่ที่จริงนี่ควายตัวนี้หางดอกน้อยนึงครับ
โอ
เนี่ย
้ อันนี้บอกความจริง
เว้าความจริง
มานี่แหละเพราะบอกความจริงเขาสิได้ขาย
แมน
พ่อผมจะบอกฟังเด้อเสียซักอยู่โคราชเพิ่นมักควายหางดอก
แมน
บ่นี่นะครับหางดอกไปผสมควายตัวอื่นมันสิได้ควายเผือกควายอย่างเสียพ่อมันสิปกติทุกอย่างพ่อตัวนี้เอาโครงสร้างมาก่อน
ครับ
ควายที่เป็นลูกผสมเขาเรียกว่าควายไฮบริดจัฟฟาราบัตหรือว่ามูล่าผสมกับควายไทยแล้วมันจะเป็นควายหางดอก
โอ้นั่นล่ะ
บัดนี้พ่อเนี่ยเขามาพัฒนาใหม่มันสิเป็นควายที่ปกติทุกอย่างพ่อบ่มีดอกบ่มีหยัง
แมน เออขันเบ้าจังลูกจังที่พ่อกับพ่อซื่นใจแน่เพราะว่าพ่อนี่มันเป็นพ่อค้า
เอาอีหลี บ่แม่น
ไอ้โบราณโบราณ
ครับ
แม่นว่าล่ะพ่อกับบ่ฮู้จักปานไหนแม่นว่าล่ะมันก็ไปดังตั้งแต่ในฟาร์มเขาล่ะกันพ่อย่างไปถามในฟาร์มเพิ่นว่าตัวนี้ตัวใดสี่แสนห้าพันว่าแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
พอไปพ่อราคานี่พ่อก็เลยซื้อมาเนี่ย
โอ้เขาตีว่าหางดอก
อืม
พ่อไอ้เบิ้งอยู่คอกนี่เด้อชนบทเนี่ยเขาเจ้ามีควายหางดอกเขาเจ้าให้เป็นล้านคนพ่อ
ดี
แม่นลูกลูกครึ่งนี่แหละ
อืม
ควายลูกครึ่งมันจะหางดอกแล้วพ่อ
เออ
แต่ว่ามันนี่โตต่อไปมันบ่ดอกแล้ว
คันได้ยินว่ายังที่แต่พ่อก็สิบ่ขายดอกที่เขาให้เก้าหานก็ได้พ่อสิอดไว้ก่อน ว่าจะเพิ่มขึ้นอยู่ดอกครับพ่อมีครับ
เอาวันนี้พ่อแต่พ่อที่ขายวันนี้พ่อที่ขายได้บาทราคาทุนมันเก้าหมื่นห้า
เออพ่อที่ขายแสนหนึ่งหมื่นพ่อวานน่ะเออ
แสนหนึ่งหมื่น เพราะว่าค่าพ่อจูงหลายมือแล้ว
แมน พ่อก็ซื้อมาเก้าหา
ครับ
ขายแสนหนึ่งหมื่นพ่อก็บ่ได้จักเท่าไหร่ได้ล่ะ
แมนบอ
เออ
มันมันติดหลายนัดแล้วเนาะพ่อ
บ่พ่อก็แจ้ไปหลายนัดหลายหมองแล้ว
บ่นี่พ่อกินตัวอื่นแทน
เออพ่อก็กินตัวอื่นแทนบางงันก็ขายไปสองคมละตัวขายไปได้แน่อยู่
<laughs> พ่อตัวขายได้เนี่ยอยู่
เออ
แมนปะครับคุณแม่เขาจริงเหรอผมมาที่นี่
อืม
นี่แหละพ่อสิงห์ที่สนาม
เพราะว่าพ่อกับตัวกินตัวอยาก
ครับ
บัดไปตัวเมียบัดเครียดให้พ่อได้ฮะเนี่ย
แมนปะครับ
เออ
เอาพ่อตัวนี้เอาราคาเลยก่อนแสนเลยก่อน
แสนหนึ่งหมื่น
แสนหนึ่งหมื่น
แมน
พ่อพ่อ ได้ยินข่าวไปว่าผมสิแต่งเพลงให้พ่อ
พ่อได้ยินแล้ว
ไปใน
ว่าแจงเพ่ง พอฟังเบิ่งไตเตือนมันและล่ะเดี๋ยวพอเสียงที่ร้องเองล่ะ เออ
<laughs> เฮ้ยช่วยจำได้วันนี้พ่อสิงห์ดีเฮ็ดเองไอ้เตี๋ย
บ่พ่อว่าติดใส่ดอก
เอาบ่วันนี้พ่อไว้ไงพ่อสิร้องเพลงเองเลย
เนี่ย เออขันสัมภาษณ์น้ำไหลเอฟซีก็โทรมาโลด
แม่นบ่
เดี๋ยวพอเบิ่งก่อนเนี่ยบ่หือเมนจิก บ่เมนจิกดอก ฮัลโหล ครับครับผม
วันนี้ เอฟ ซี หลายนะพ่อเนาะนะครับ
ครับ